คลิปนี้ก็มาอยู่กับช่อง Tawan Channel เช่นเคยครับ เนี่ย ก็วันนี้มาส่งงาน ก็ เดินระบบไฟให้นายช่างสักหน่อยเออละ โอเค เดินระบบไฟมะรูม เดินสวิตช์มาจากแบตเตอรี่ ฟึบ โอเค ครับงาน ประมาณนี้ พอได้วิบวับวิบวับจากหน่อย เขียวด้านบนกับตรงกลาง โอเค เดี๋ยวปรับสเต็ปนะครับ เฮ้ย
เดี๋ยววันหลังติดรถไถครับ
นี่ อันนี้ส่งงานก่อนนี่แหละ มองสเต็ปมองสเต็ป ยังไง ฟึบ เห็นไหม เดี๋ยวผมเปลี่ยนไปสเต็ปรวมเลย เฮ้ย
เอาละโอกาสหน้ารถไถครับ เดี๋ยวต่อรถไถครับวัน วันไหนบ้างครับ
รอบตัดไปครับ คันนี้ส่งงานคันนี้ก่อน
โอ้
เฮ้ย
โทรศัพท์ โซเชียลมีเดีย
เดี๋ยวจะพาเป็นช่างเอี่ยวเซิร์ฟเซิร์ฟ
นี่เป็นมาใส่น้ำกันพอดี
ใส่ใส่ใส่ซอกกัน
อืม
ใส่มันเต็ม
เดินให้มันเต็มกระจก
สองเส้นมันจะเต็ม มันแทบแล้วมันจะมาหอดอยู่พอดี
สองเส้นเต็ม มันสีเหลียววะมันสีเหลียว
ฮะ
มันสีเหลีย
ที่เต็มพอดี แทบมันอยู่
เต้ตะวัน
แม่น สองเส้นมันที่ไก่มาจากหน่อย มันที่ไก่มานิดนิดนิดประมาณนี้
ข้างละน้อย
มันที่ไก่มาข้างละหน่อยหน่อย
สายไฟพอดี
ใส่รถไถมารุ่น
โอเค